ตาใหญ่16 เซนครับ ช่วงไม้ทาบนี่ใส่ไม้สั้นครับ ไม่ได้ใส่ไม้ยาวนี่แหละครับไม้ยาวนี่สิเฮ็ดตาล่างครับผม อันนี้จะเป็นหาคู่ก็อีกหนึ่งตาครับผม ซ่องของทุ่นนี่จะใส่ สวัสดีครับผมสันหาเลาะทุ่งนาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมทั้งใหม่ทั้งเก่าครับ มีเรื่องเล่าวดีๆมาฝากอีกแล้วครับจะเฮ็ดด่างครับผมเมื่อนี้ก็จะเป็น16 เส้นครับล็อกลูกวิ่งครับผม16นี่ ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทียครับผมล็อกลูกวิ่งครับผมไม่ก็ที่ ยาวขึ้นมาเพิ่มมาอีกครับผม นี่เป็นของเก่าครับ16จะใส่บ่ได้ครับของเก่า ใส่ได้แค่12ครับเต็มที่แล้วครับผม12 14 14ได้12 16บ่ได้ครับผมความยาว มันบ่ได้ครับ เพราะว่าตามันใหญ่ขึ้น14ได้อยู่ครับไม่นี่ครับช่วงนี้ครับผมมันก็จะ ตรงช่วงมันก็จะยาวลงมาใหญ่ขึ้นไปอีกครับ มาเฮ็ดพร้อมๆกันครับผม กัวกลมแบบเดิม เบอร์นี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ มาเฮ็ดพร้อมๆกันเลยครับผมผู้ใดมีเครื่องไม้เครื่องมือครับ อันนี้ เชือกเส้นนี้จะใส่บ่ได้ครับผมแต่เอามาห้อยไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเวลาไล่แล้ว จังเปลี่ยนครับผม หาส่วนมันก่อนครับแหละ ใหญ่คักขนาดครับพี่น้องเอ้ย ปลาครับ โอ้บ่ต้องเว้าถึงนะครับตาแรกเขาจะบอกเลยครับผม นับไปเลยครับ หนึ่ง สองคู่ สาม สี่คู่
หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆเนื้อในล้วน2 โล 50 บาท
สี่คู่ครับ
สดๆจากทะเลทุกวันนะครับหอยแมลงภู่ครับ
สอดเข้าไปครับผมมันจะเห็นอยู่ครับน่าจะเห็นผมนี่เห็นปะ สอดแล้วก็พับลงไปครับ พับ ดึง ค่อยๆดึงครับผม เขาล็อกมันนะครับนี่เขาก็สอดเลย ซีครับผมเอาซีคู่ ซีคู่คู่ที่หาเอาลงตะกัวครับ1 2 3 4คู่ คู่ที่หาเอา คู่ที่หาบีบพอหากันครับ แล้วก็แย่เข้าไปแล้วครับผม ถึงที่ตามนี่ดีครับ แล้วก็พับลงมาข้างหลัง ดันลูกขึ้นแล้วก็พับตัวนี้ลงเลยครับ ครับ แล้วก็ดึงเอา ติดยังไงก็บ่หลุดครับผม ถึงตะกั่วหลุดเชือกก็ยังมันจะติดเชือกอยู่ครับผม1 2 3 4 5คู่ที่ห้าก็เป็นแบบเดิม เห็นเบอร์30ความเลิก30ตาครับผม16 เซน1 2 3 4ใส่เบอร์4ก็ได้ครับเอ็นเบอร์นี่ เบอร์3เครื่องเบอร์4เบอร์3ก็ได้ครับผม เชือกในเบอร์นะครับเป็นลูกวิ่งจะเบอร์3สิดีครับ เบอร์2เบอร์3จะงาม จะมาวัดนะครับผม มันจะเป็นเนี่ย จะไว้ไม่วัด ในตอนเฮ็ดช่วงล่างเนี่ยผมจะทายให้เบิ่งอีกทีนึงครับผมว่ามันเป็นแบบจังไดมันสิเข้าล็อกมันจังได แต่ถ้าเป็นไม้นี่มันจะบ่ได้ครับผม ไม้มันสั่น ตามันห่างโพดความห่างมันบ่ได้มันบ่ได้ช่วงของมัน มันจะบ่ได้ แต่เฮ็ดข่าวเทิงได้ครับไม้นี่ครับอันนี้สำหรับข่าวล่างครับผมอันนี้เป็นข่าวเทิง นี่จะไว้สำหรับตาใหญ่ครับผม ความห่างกับอยู่มันน่าจะ73ครับผม73เซน ความยาวครับผม73ครับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย57อันนี้57ครับไม่สั่น อันนี้73อันนี้57ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมว่า ตอนจะเฮ็ดช่วงล่าง ล็อกลูกเนาะ16เซน มันจี คู่หน้าเท่าไหร่คู่หลังเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจังมาเบิ่งกัน ขออนุญาตเฮ็ดตะข่ายก่อนครับผม เป็นตา16หัวกลม กลม 100% ครับตะกั่วแท้ครับผม ครับผมมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปครับผมเวลาเขาขึ้นทุนถึงแล้วจะเป็นทุนเล็กครับผมผมจะบ่ใส่ทุนใหญ่ครับถึงจะตาใหญ่16เซนครับ ช่วงไม้ทาบนี่ใส่ไม้สั้นครับ ไม่ได้ใส่ไม้ยาวนี่แหละครับไม้ยาวนี่สิเฮ็ดตาล่างครับผม อันนี้จะเป็นหาคู่ก็อีกหนึ่งตาครับผม ซ่องของทุนนี่จะใส่ตาเดียวครับ16เซนนะครับเนาะแต่ละ ค่ายแต่ละด่างแต่ละอันบ่เฮ็ดบ่คือกันนะครับผม แต่ละรุ่น แล้วแต่ เฮ็ดให้มันล็อกครับอันนี้มันยังวิ่งอยู่ครับผม มาเฮ็ดผมจะพาเฮ็ดครับผมมีผู้ใดพาเฮ็ดไปครับผม ลูกวิ่ง16เซนครับ ตะกั่วเบอร์3เครื่องเบอร์4ก็ได้ครับผม จะได้หาคู่คู่เอา4คู่คู่หาเอาครับ นี่เราบ่ต้องไปสนใจมันครับคู่หน้า เนี่ยคู่หน้าปล่อยมันก่อนครับ ตอนสิมานับคู่ท้ายแล้วครับนี่1 2ครับผม2คู่ท้ายครับ1คู่2คู่สิเอา2คู่ท้าย ไม่ยาวกว่าเก่าครับนี่ครับเล่นของใหญ่ของยาวครับนี่ครับผม ตอนเก่าใส่บ่ได้ครับ ดึงแบบเดิมครับผม แบบเรียบง่ายแบบบ้านๆครับ <laughs> นี่มาครับผมมาต่อครับ มันจะได้ล็อกของมันพอดีครับผมจะเอาซีครับนี่กันบ่ นี่สี1 2ครับผมอันนี้จะเป็น5 4 5ครับผม ข้างหลังข้างหน้าจะมานับแล้วครับผมเอานับคู่หลังเลยครับผมมันจะได้ล็อกพอดี มันจะได้เข่าล็อกพอดีเลยครับเวลาเอาเห็ดต้องนับยาหลงครับผมห้ามหลง ถ้าหลงปุ๊บมันจะเสียรูปไปเลยครับผมมันจะบ่ได้ ไม่วัดครับผม70 กว่าเซนครับผม นี่ความห่างมันจะได้ประมาณนี้ครับ ตามันที่ตึงครับผม ตาล่างต้องตึงกว่าตาเทิงครับ วับเห็นแบบเก่าครับผม ใหญ่ มันใหญ่ก็จะเฮ็ดยากแน่ครับ เพราะว่ามันตายไง อันนี้คือสุดท้ายแล้วครับผม16นี่คือจะล็อกลูกแค่นี่แหละครับล็อกลูกลูกวิ่งครับผม จะเฮ็ดแค่ถึง16เส้นครับสูตรของผม จะใหญ่กว่านี้จะบ่เฮ็ดครับ จะเป็นบ่ได้ใส่ลูกครับแต่ใหญ่กว่านี้ผมจะบ่ใส่ลูก17 18 20จะบ่มีลูกครับมีแต่ขาวเติ้งครับผม ดึงครับผม ถึกใจคลิปนี้ก็กดถึกใจครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆครับผมกดถึกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆนะครับเนาะ ซับค่าตะไคร้มาฝากมันก็ได้ครับผม <laughs> เล่นของใหญ่ๆครับป่าใน16เส้นนี่บ่ธรรมดาเลยครับผม พี่น้องก็คิดเบิ่งเอาตาเบิ่งตามันใหญ่ปานใดปลาก็สิระดับใดพี่น้องว่า มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาครับผมกันหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ